โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว วันนี้ชวนคุณผู้ชมทำเมนูลูกชิ้นเห็ดมังสวิรัติกรอบนอกนุ่มในแถมมีประโยชน์ด้วยนะคะ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยเต้าหู้หลอดขาว แครอทสับละเอียด เห็ดหอมสับละเอียด และเห็ดเข็มทองซอย ขยำให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเห็ดหอม พริกไทยป่น และซีอิ๊วขาว ขยำให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใช้สกู๊ปไอศกรีมตักส่วนผสมที่ได้เป็นก้อนกลม นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ พอเริ่มสุกใช้กระชอนค่อยๆกดเป็นระยะ จนกระทั่งลูกชิ้นเริ่มพองจนสุกกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะรับประทานกับน้ำจิ้มและแตงกวา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกชิ้นเห็ดมังสวิรัติอย่าลืมนะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ